สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสร้างบ้านเองได้จริงนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับจะรถ vios อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ รถ vios นะครับ ตัวนี้สายพานคอมแอร์ขาดนะครับ สายพานหม้อน้ำขาดนะครับ ไดชาร์จก็ขาดนะครับ แล้วก็มันไปตีให้กับสายพาน power ขาดไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวสายพานนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับว่า เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับ วิธีผมก็หาใน YouTube นะครับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ศึกษามาเหมือนกันนะครับ แต่ใน YouTube ก็จะมีแต่วิธีเปลี่ยนสายพานตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวบนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวบนนี่ครับตรงคอมแอร์นะครับ ตรงคอมแอร์แล้วก็ ปั๊มน้ำ แล้วก็ คอมแอร์นะครับ สายตัวยาวเนี่ยนะครับ สายตัวสั้นนี่อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นตัวข้างล่างเป็นตัวขับตัว power นะครับ ก็จะมาลองทำดูนะครับ ดูในข้อมูลก็มีแต่วิธีเปลี่ยนตัวยาวนะครับ ตัวเปลี่ยนตัวสั้นนี้ไม่มีเลยนะครับว่า จะถอดยังไงนะครับ โดยส่วนมากเขาก็บอกให้ถอดล้อนะครับ แล้วก็หมุนน็อต ที่ตัวล้อข้างใต้นี่ครับนี่ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าตัวนี้นะครับ สายพานตัวยาวเนี่ย มันไปพ่วงกับตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำคือปั๊มน้ำหล่อเลี้ยงเครื่องนะครับ สายพานขาดปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือถ้ารถท่านยังโอเคนะครับ ไฟเตือนขึ้นเลยนะครับ ไฟเตือนแบต ไฟเตือนหม้อน้ำ นะครับ เพราะว่าความร้อนมันขึ้นนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่ปั่นไปชาร์จนะครับ แอร์ก็จะไม่เย็นนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ถ้ายังฝืนขี่ต่อไปนะครับรถพังแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีนะครับ ต้องฟังไว้นะครับ ถ้าเห็นอะไรผิดปกติที่หน้าจอนะครับ รีบจอดรถนะครับ ถ้าคุณยังจะขับต่อหรือขับไปหาช่าง ยังไงก็ พังแน่นอนนะครับ รีบจอดรถดีกว่านะครับ จอดรถแล้วก็ โทรปรึกษาเพื่อนนะครับ ปรึกษาพี่ปรึกษาพ่อแม่ก่อนที่จะขับต่อนะครับ ไม่งั้นจะเสียเงินเยอะนะครับ ตัวนี้ก่อนจะเดินทางไกลก็เช็คด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นละหลักร้อยนะครับ170ครับ ตัวเล็กนะครับ170ตัวใหญ่นี่270นะครับเพื่อนๆค่าเปลี่ยนช่างเขาก็จะเอาประมาณ500ถึง1,000แล้วแต่ที่นะครับ แล้วแต่ที่หรือเข้าศูนย์เลยก็ได้นะครับ เข้าศูนย์เขาจะคิดพันต้นๆนะครับ เปลี่ยนสายพานหรือว่าเช็คสายพานดูก่อนเดินทางไกลนะครับ ถ้ามันขาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จากจะเสียหลักพันก็เป็นหลักหมื่น มีอะไรเตือนบนหน้าจอนะครับ ก็จอดเลยครับ เรียกรถสไลด์จะคุ้มกว่านะครับ เรียกรถสไลด์คุ้มกว่า ฝืนขี่ไปหาช่างนะครับ หรือขี่เข้าศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์อยู่ใกล้ก็โอเคครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ขี่ต่อเลยนะครับจอดดีกว่านะครับจอดดีกว่า ตัวล่างได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับตัวล่างนี้ ปั๊มกันนานหน่อยนะครับเพราะว่าที่หมุนน็อตมันแคบมากครับแล้วก็หมุนออกไม่ได้ด้วยนะครับ เอาตัว ประแจบล็อกผมเนี่ยยัดเข้าไปแต่หมุนไม่ได้นะครับเพื่อนๆประแจบล็อกตัวนี้ เบอร์14นะข้างใต้ ใส่เข้าไปก็ไม่มีแรงหมุนนะครับแรงหมุนไม่มีมันต้องได้ยกรถนะเพื่อนๆยกรถลอยนะครับมันถึงจะมีแรงหมุนนะครับ ผมเอาแม่แรงยกขึ้นนะครับแม่แรงยกขึ้นมันก็เลย แรงหมุนไม่มีนะครับ ใช้วิธีก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีก็ใส่เข้าไปในตัวข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนตัวนี้นะครับเพื่อนๆหมุนไปฝั่งนี้นะครับหมุนเดินหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็เอาไปคล้องไว้รอนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ไปคล้องไว้รอนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนตัวนี้ ค่อยๆหมุนตัวนี้ไปนะครับหมุนตัวนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะไปเข้าล็อกเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปขันตัวเบอร์14ตรงนี้นะครับเบอร์14จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ค่อยๆหมุนตัวเครื่องเนี่ย นะครับ ไปขับตัวเพลานะครับไปขับตัวเพลา power มันก็จะลงล็อกมันนี่นะครับตอนนี้ก็ลงล็อกแล้วนะครับ ค่อยๆหมุนตัวนี้นะเพื่อนๆใช้มือหมุนก็ได้นะครับแต่ต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ถ้าใช้เครื่องมือก็งัดเข้าไปในนี้นะครับแต่ค่อยๆทำนะเพื่อนๆมันจะโดนตัวเครื่องมีรอยนิดนึงนะครับค่อยๆงัดไปทีละนิดทีละนิดนะครับนี่นะครับรอยผมงัดนะ แต่ไม่แนะนำนะครับ แต่ก็ทำได้นะทำได้ ถ้ามีเครื่องมือหมุนตรงนี้จะโอเคกว่านะครับเพราะมันจะหย่อนสายพานให้เรา พอเราใส่เสร็จแล้วก็มาตึงนะครับมาตึงอยู่ดีก็ต้องได้หมุนก็ได้หมุนตรงนี้นิดนึงอยู่ดีนะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆหมุนตรงนี้ได้นะครับข้างใต้วิธีเปลี่ยนสายพาน power ของ vios นะครับ vios ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นตัวบนนะเพื่อนๆตัวบนก็ง่ายหน่อยนะครับ ตัวบนก็ <coughs> จะคลายล็อก ตัวบนคลายล็อกตัวนี้นะครับคลายล็อกตัวนี้โดยใช้เบอร์12นะครับ ก่อนทำเราก็ลองขีดดูไว้หน่อยนะครับว่า <coughs> จุดเดิมมันอยู่ตรงไหนนะนี่ จุดเดิมอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมขีดไว้สีดำๆนะครับ ก็ใช้ด้ามค้อนนะครับนี่ด้ามค้อนที่เป็นพลาสติกนะเพื่อนๆเป็นยางนะครับ ค่อยๆกระทุ้งมันเข้าไปถอยหลังไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สายพาน ตัวใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แนบรูปวิธีใส่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ใส่ยังไง ง่ายๆครับตัวนี้ไม่ยากนะครับหมุนน็อตตัวเดียวก็ ตัวนี้หมุนน็อตคลายน็อตตัวเดียวนะครับเบอร์12แล้วก็ใส่เลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีใส่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือคล้องตัวบนก่อนนะครับ คล้องโมเล่ตัวบนนะครับคล้องโมเล่ตัวบน นะครับตัวนี้ตัวบนเสร็จ มาโค้ง โมเล่ตัวล่างนี้นะครับ โค้งอ้อมโมเล่ตัวล่างนี้นะครับมันก็จะมาเชื่อม โมเล่ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ นี่ โมเล่ตัวล่างนะครับมาโค้งค้อมตัวนี้แล้วก็ สายพานก็จะมาทางนี้ ลอดมาโมเล่ตัวล่างก็มา ตัวล่างสุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ โค้งไปโค้งไป มาหาเครื่องนะครับมาหาเครื่อง เรียบร้อยครับเพื่อนๆเข้าแล้วนะครับเข้าล็อกแล้ว นะครับ ก็ได้ไปหมุนอีกทีหนึ่งนะครับ หมุนตัวด้านล่างนะครับ นี่นะครับมันก็จะ วนมาถึงข้างใต้นี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวปิดนะเพื่อนๆเนี่ยก็ถอดน็อตออกเหมือนกัน2ตัวนะครับถอดน็อตมุม2ตัวนี้ มุมนี้กับมุมนี้นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ผมเนี่ยไอ้นิ้วก้อยกับนิ้ว หัวแม่มือนะครับสอดน็อต2ตัวครับ เปิดออกมาก็จะเห็นเลยนะครับผม มันก็จะหย่อนๆอยู่เห็นไหมเพื่อนเราต้องไปปรับด้านบนนะครับ ปรับด้านบน โอเคครับ ด้านบนก็ตัวนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองปรับกันนะครับ แล้วก็งัด ขึ้นมานะเพื่อนๆนี่นะครับ โดยล่องงัดอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ ใช้ตัว นี่นะครับหมุนล้อนะครับหมุนล้อ ทิ่มไปตรงนี้นะครับทิ่มไปในรูนี้ ครับนี่ <coughs> เสร็จแล้วก็ดันออกมานะครับดันออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับจนมันตึงนะครับ ตึงสุดได้แค่นี้นะครับตัวนี้ตัวที่เดิมนะครับแต่ว่าสายพานยานมากนะครับ สายพานตึงๆมันก็ได้แค่นี้ ครับ ห่างกันไป เกือบเส้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่าเป็นยังไงนะครับความร้อนจะขึ้นไหมระบบต่างๆหมุนเวียนปกติหรือเปล่าเดี๋ยวรับชมกันครับ เพื่อนๆมาชมกันนะครับตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อย สตาร์ทรถเรียบร้อยตัวโวลต์ชาร์จขึ้นนะครับ ไฟด้านหน้าความร้อนไม่ขึ้นแล้ว ไฟแบตเตอรี่ก็ไม่ขึ้นนะครับปกตินะครับปกติ <coughs> ดูตัวสายพานเราโอเค หมุนเงียบนะครับเพื่อนๆหมุนเงียบไม่มีเสียงเนาะ โอเคนะครับเครื่องยนต์หมุนเงียบเดินเรียบปกตินะครับเพื่อนๆถือว่า โอเคครับใช้ได้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆถือว่าสำเร็จนะครับ วิธีเปลี่ยนสายพาน vios นะครับ สายพานข้างเครื่องนะครับตามหลักมันสายพานข้างเครื่องแล้วก็จะเป็นสายพาน power สายพาน power นะครับตัวสายพาน vios P04 นะครับมี2เส้นนะครับ เส้นยาวกับเส้นเล็กนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนเองได้จริงนะครับเปลี่ยนเองได้จริงก็ลองทำดูก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทำเองได้จริงนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับตัว vios 04 ถ้าไปหาช่างเขาก็คิด1,000แน่นอนนะครับเพื่อนๆค่าแรงเพราะว่ามันต้องได้มีเครื่องมือยกขึ้นยกลงนะครับยกรถขึ้นยกรถลงนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจก็ลองเอาวิธีผมไปทำดูนะประหยัดเงินได้ด้วยนะ ตรงนี้ง่ายหน่อยนะครับสายพานข้างเครื่องแต่เปลี่ยนสายพาน สายพาน power นี่จะยากหน่อยยากนิดนึงครับแต่ผมรู้แล้ววิธีไม่ยากครับคราวนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมมันก็เลยยากนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะเพื่อนๆ โอเค มันเป็นครั้งแรกของผมนะครับ มันก็เลยยากนะครับ คราวนี้ผมรู้วิธีแล้วก็ไม่ยากนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ลองทำลองเปลี่ยนดูมั่งนะครับ นี่นะครับ สายพาน power ตัวนี้จะเปลี่ยนยากหน่อย วิธีก็คือต้องถอดตัวนี้แหละครับ ถอดล้อออกนะครับ วิธีก็คือต้องถอดล้อออกนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดที่ครอบนี้นะครับ มันจะมีที่ครอบปิดทีนึงนะเนี่ย ถอดที่ครอบปิดออกนะครับ เปิดออกมาก็จะเห็นสายพานตัวมูเล่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ไอตัวนี้ไม่ยากเพื่อนๆ พวกชุดนี้ไม่ยากนะครับ ตัวสายยาวไม่ยาก ยากที่สายเล็กนะครับ นี่สายเล็ก สายเล็กตัวนี้ก็คล้องตัวในนะครับ สายเล็กมันจะเข้ามาอยู่ในตัวในนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมนะเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวเชื่อม โมเล่ตัวนี้จะมีสายพาน2ตัวอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวในกับตัวนอกนี่นะครับ ครับนี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ สายพานมันขาดตีนะเพื่อนๆนี่นะ สายพานมันตีนะครับ มันขาดตี รถเกือบพังแล้วนะครับเพื่อนๆ โชคดีมากนะครับ มีรอยนี่นะครับ รอยบักนิดนึงเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมให้เห็น นี่นะ นี่ สายพานขาดแล้วมันตีนะเพื่อนๆ โชคดีที่เครื่องไม่เป็นอะไรมากนะครับ บางคันถ้าสายพานขาดแล้วมันไปตีอย่างอื่นก็เสียหายเยอะนะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็จะประกอบล้อแล้วก็ลองขับดูนะเพื่อนๆ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมไปหาดูมันก็ถอดยากเสียเหลือเกิน ถอดน็อตนะครับ ปกติวิธีที่ถูกต้องมันต้องถอดน็อตนะครับ เบอร์ 14 ตรงนี้ เนี่ยนะครับ จะเห็นพอดีน็อต ผมจะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมครับเพื่อนนี่ วิธีที่ถูกต้องต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ 14 ตัวนี้นะครับนี่ เบอร์ 14 ตัวนี้นะครับ แต่มันต้องยกรถขึ้นนะครับมันต้องมีเครื่องยกรถขึ้น ตัวนี้ใช้แม่แรงแล้วก็เครื่องมือมันก็หมุนยากนะครับ องศาหมุนเรายากนะครับ ไม่มีแรงหมุน มันก็เลยใช้วิธีคล้องแล้วก็หมุน คล้องแล้วก็หมุนโมเล่ตัวนี้ให้มันเข้าล็อกนะครับ วิธีนี้ก็ทำได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะประกอบล้อครับทีนี้